วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สาขาภาคเหนือสองเข้าดำเนินการตรวจสอบการก่อสร้างสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และก่อสร้างอาคารน้ำตกจำลองพบหลักฐานที่ยืนยันถึงความไม่โปร่งใสมีความชำรุดเสียหายเกิดขึ้น ขณะที่แบบที่เขียนขึ้นมาเพื่อใช้ทำงานจริงในสถานที่ก่อสร้างนั้นไม่ปรากฏว่ามีแบบที่เขียนจากสถาปนิกหรือวิศวกร
ผลการศึกษาและตรวจสอบความผิดปกติของโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และก่อสร้างอาคารน้ำตกจำลองเริ่มชัดเจนขึ้น เมื่อรองศาสตราจารย์วิชัยฤกษ์ภูริทัศน์ประธานวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สาขาภาคเหนือสองระบุว่าเจ้าของโครงการคือเทศบาลเมืองพิจิตร ได้แต่งตั้งคณะกรรมการควบคุมงานซึ่งส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่ในสังกัดเทศบาลเมืองพิจิตรที่ไม่มีความเชี่ยวชาญทางการช่างโดยตรง
โดยเฉพาะงานของ ของราชการ สิ่งหนึ่งก็อยากให้เปลี่ยนทัศนคติ สำหรับผู้ที่จะทำงาน ผู้คุมงานเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนทัศนคติ นะครับต้องเปลี่ยนใหม่ไม่ใช่ว่าเขาแต่งตั้งให้คุมงานบางทีตัวเองไม่รู้ตัวมาก่อนเขาแต่งตั้งมาก็เป็นคณะกรรมการก็ต้องตรวจก็ตรวจไปอย่างนั้นนะจริงๆบางครั้งก็อาจจะไม่ได้ตรงกับสายวิชาชีพของตัวเองนะครับ นี่จะเปลี่ยนทัศนคติทำไมนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก่อนจะเริ่มงานเนี่ยน่าจะมีการประชุมกันระหว่างผู้เกี่ยวข้อง นะประชุมกันทั้งหมด และเรามาถกกันในเรื่องของหลักการทำงานที่ดี ควรจะเป็นยังไง แล้วก็ถือเป็นข้อปฏิบัติจากนี้ไปเราจะทำงานเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับอาจจะถ้า หน่วยราชการไหนยังไม่มีบุคลากรที่พร้อมที่จะให้ความรู้อะไรต่างๆนี้ก็ติดต่อนะครับตามสถาบัน การศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆที่มีคณะวิศวกรรมศาสตร์อันนี้เขาก็ช่วยได้
หมายถึงว่าเราก็เร่งทำงานตามตามสัญญา แต่ว่ามันไม่ตรงกับในสัญญา
ขณะที่ผู้รับเหมายืนยันว่าแบบแปลนของโครงการนี้
อันนี้อะไรนี้ แบบแปลนจะต้อง
ไม่มีรายละเอียดที่ครบถ้วนสมบูรณ์
ดูก่อนว่า อันนี้เป็นแบบที่ซื้อมา
ทำให้การก่อสร้าง
ครับเพราะทางเทศบาล
ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์
จะมีการ
ทำให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้น
ก็จัดเราก็ต้องถมทั้งหมดเลย ถมออกไป คือในสัญญาฉบับเนี้ย จะมีกำหนดไว้เลยว่างานแต่ละงวดเบ็ดเสร็จในตัวเลยเบ็ดเสร็จในงวดเลย แล้วการส่งงานเนี่ยก็สามารถส่งสลับงวดกันได้ นั่นแสดงให้เห็นว่าแต่ละงวดที่คุณทำเสร็จคือเสร็จเลยไม่ใช่ว่าจะมาอ้างว่างวดสิบสามงวดสุดท้ายแต่ว่าในจุดอื่นๆยังไม่เสร็จอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าจุดอื่นๆยังไม่เสร็จเนี่ยแสดงว่า อ่ายังไง แสดงว่า คุณก็ สั่งสั่งงานไม่ตรงกับแบบ ถูกไหมครับถ้าคุณสั่งงานตรงกับแบบหรือไม่ตรงกับแบบก็แล้วแต่เนี่ยแต่คุณรับงานไปแล้วเนี่ยแสดงว่าผู้รับจ้างเนี่ย ทำงานภายใต้การควบคุมงานการสั่งงานของผู้ว่าจ้าง จึงทำให้งานที่แล้วเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นที่ยอมรับของผู้ว่าจ้าง แต่หลังจากนั้นแล้วจะมาอ้างว่างานที่ทำมาแล้วเนี่ยไม่เรียบร้อยหรือบกพร่องอะไรตรงเนี้ย มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ต้องเป็นไปไม่ได้อะแต่เหตุที่กล่าวอ้างตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าทางผู้คุมงานกับทางผู้บริหารซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกับเรียกว่าต้อง เป็นเป็นเป็นหน่วยงาน ที่ที่มีทีมงานรับผิดชอบในส่วนนี้ ค่อนข้างจะหลายคนมากหรือยังไงผมก็ไม่ทราบนะอาจจะมีความไม่เข้าใจอะไรกันหรือเปล่าใช่ไหมครับระหว่างระหว่าง คนหลายๆหลายๆคนบุคคลหลายๆบุคคล ที่รับผิดชอบในโครงการนี้เกิดความไม่เข้าใจอะไรกันหรือเปล่า จึงเกิดการไม่รับงานในงวดที่สิบสาม
ที่เห็นชัดๆแล้วก็ไม่ควรที่จะเกิดนะครับก็คือในสวนเนี่ย เขาจะทำเป็นเหมือนกับเป็นซุ้มไม้นะครับเป็นซุ้มไม้ก็ง่ายๆนะครับเพื่อให้คนเดินผ่านไปมาแต่ปรากฏว่าที่เข้าไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ยปรากฏผู้รับจ้างนี่ใช้ไม้เก่า คือจะใช้ไม้เก่าที่ รับมาจากที่อื่นซื้อมาจากที่อื่นแล้วมาใส่แต่งให้มันได้ขนาดตามที่ระบุในแบบ นะ มันก็ยังรับได้นะครับก็มีความสวยงามก็แก้ไขไอ้จุดที่มันบกพร่องแล้วก็แต่งใสให้เรียบร้อยทาสีอะไรต่างๆนะครับแต่กรณีนี้เนี่ยเราไปพบว่ามันไม่ใช่ ก็คือเอาไม้เก่ามาใช้ทั้งแบบที่มันมีทั้ง รอยตำหนิมีตามไม้ไม้คด ก็เอาประกอบขึ้นไปลักษณะนั้น ไม่มีหลักการ
รองศาสตราจารย์วิชัยระบุว่า
นี่แหละ
บริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างทำงานโดยมุ่งหวังกำไรใช้วัสดุที่ด้อยคุณภาพ
เอาสี่เหลี่ยม
ใช้ช่างที่ไม่ชำนาญงานหรือช่างด้อยฝีมือ
ที่ไปซื้อ
ทำงานโดยไม่อิงหลักวิชาช่าง ขาดวิศวกรที่มีความรู้ในระบบพลังงานแสงอาทิตย์ระบบไฟฟ้าและระบบปั๊มน้ำ ทั้งหมดนี้ล้วนก่อให้เกิดความเสียหายในการก่อสร้างสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และอาคารน้ำตกจำลอง
ถ้าผู้รับเหมานะมีคุณภาพก็คือรักษาคุณภาพของตัวเองซึ่งประเด็นนี้อยากจะเน้นแล้วก็ฝากไปยังผู้รับเหมาทั่วไปว่าการทำงานก่อสร้างนี้ นะควรที่จะรักษาชื่อเสียงตัวเองโดยการรักษาคุณภาพในการทำงานอันดับแรกก็คือทำตามแบบ อย่าได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปจากแบบนะ อันดับที่สองก็ใช้วัสดุทุกอย่างเป็นไปตามสเปคที่เขาบอกไว้เขาบอกให้ใช้เหล็กข้ออ้อยนะสิบสองมิลก็ใช้สิบสองมิลใช้เหล็กใช้เหล็กกลมเก้ามิลก็ใช้เหล็กกลมเก้ามิลที่มันเต็มไม่ใช่ไปเอาเหล็กกลมเก้ามิลที่มันหย่อนโดยการมีการรีดซ้ำนะครับอันนี้ก็จะทำให้คุณภาพเรื่องของความแข็งแรงนี่มันหย่อนไป นะครับเพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันก็ มีความซื่อสัตย์ นะต่อผู้ว่าจ้างแล้วก็ซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเอง
ย้ายเข้าเป็นอบตไป เนี่ยให้ แล้วอย่างเงี้ยเหรอที่ให้ผู้ใหญ่ให้เด็กออกกำลังกายเนี่ย
ที่ผ่านมาโครงการสาธารณประโยชน์ในจังหวัดพิจิตรภายใต้การดูแลในส่วนของสำนักเทศบาลเมืองพิจิตรหลายปัญหายังไม่ได้แก้ไขเช่นเดียวกับปัญหาน้ำกัดเซาะตลิ่งจนชาวบ้านจากตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรกว่าห้าสิบหลังคาเรือน
ดูดูชอบ เขาทำดีเรียบร้อย
ต้องย้ายบ้านเรือนไปอยู่อีกฝั่งของแม่น้ำปิง
นี่ เป็นตัวอย่างเขาเนี่ยของอบตเขา อย่างนี้เขาก็พอที่ว่าจะออกกำลังกายได้อย่างนี้
นายรามสิงห์ชัยเทศบอกว่าการสร้างเขื่อนกั้นน้ำกัดเซาะตลิ่งเมื่อสิบปีที่แล้วไม่สามารถป้องกันปัญหาได้จริงเพราะเมื่อเวลาผ่านไปตัวเขื่อนเริ่มทรุดทางเดินเป็นหลุมเป็นบ่อจนชาวบ้านไม่สามารถใช้ประโยชน์จากริมเขื่อนได้
นี่ ทำทำ ต่อกับหมู่สี่ตำบลปากทาง ช่วงนี้ ที่เป็นหาดทรายปลูกยาสูบไปแล้วพอน้ำมันขึ้นมาสมัยก่อนนี่มันไม่มีเขื่อนทางเหนือนะมันจะท่วมทุกปีแล้วมันจะกัดเซาะทรายนี่ทุกปีไปมันจะหายไปเรื่อยหายไปเรื่อย กินไปเรื่อยกินจนถึงเนี่ยทุกวันเนี่ย กินเนี่ยจนมี ประมาณสิบปีเนี่ยเขามาตั้งเขื่อนให้ กันนี่ได้ คือกันตลิ่งพัง นี่ว่ากันได้แล้วแต่มีปัญหาอย่างว่าทำเขื่อนเสร็จแล้วทำไมไม่มาดูแลที่ทางฟุตบาททางเดินนี่นะ เพราะทำแล้วอย่าทิ้ง ทำแล้วต้องดูแลประชาชนด้วยนะ
พื้นที่ก่อสร้างที่เป็นแนวระนาบเกิดการผุพังเพราะใช้ทรายเทลงก่อนที่จะใช้ตัวหนอนมาทับอีกทีเมื่อเกิดน้ำกัดเซาะตลิ่งบ่อยครั้งหน้าดินจึงทรุดตัวลงในที่สุด หากสะสมเป็นเวลานานปีพื้นที่เหล่านี้จะขยายตัวลุกลามไปถึงที่พักอาศัยของชาวบ้าน
วันมาใส่บาตรจะมายืนเอากับเตียนเตียนนี่หน่อย
แม้ว่าพื้นที่ตรงนี้จะเชื่อมต่อระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลกับเทศบาลเมืองพิจิตรแต่กลับไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาแก้ไขปัญหา โครงการเหล่านี้เป็นภาพสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการใช้เงินภาษีเพื่อพัฒนาท้องถิ่นยังไม่มีประสิทธิภาพจนนำไปสู่ปัญหาและคนที่ได้รับผลกระทบก็คือประชาชน
ผมคิดว่าไอ้ความผิดพลาดนั้นก็อาจจะมีตั้งแต่ในเรื่องของความรู้ความสามารถของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับอาจจะอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่การที่ปล่อยให้เขาเนี่ยทำผิดพลาดไปเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับก็อย่างไรเสียเนี่ยก็ต้องมีความผิด ถึงแม้จะจะกล่าวอ้างว่าไม่มีความรู้ก็ตามเนี่ยนะก็ก็ผิดแล้วละครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราควรจะต้องนึกถึงเนี่ยนะครับว่าไอ้ความผิดอันนี้เนี่ย มันคือนักธุรกิจเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีใครที่มาตรวจสอบเขาด้วยด้วยด้วยความรู้เนี่ยนะครับก็ก็จะเป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้มีการส่งเสริมนะครับแล้วให้ให้มีการอบรมให้ความรู้แก่ ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งผมคิดว่ายังมีปัญหาความรู้อยู่เป็นจำนวนมากเนี่ยโดยที่ต้องอาศัยอาศัยองค์กรภาคประชาชนนะฮะนะครับเข้ามาเข้ามาทำงานร่วมด้วย
ด้วยผลประโยชน์ที่สูงมากจึงทำให้หลายโครงการเกิดความขัดแย้งและบางโครงการต้องใช้ชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อกำจัดคู่แข่งบนเส้นทางสายธุรกิจ
พอดีหมอถามไอ้สมผมไม่อยู่
กรณีล่าสุดอดีตสมาชิกสภาจังหวัดปราจีนบุรีเป็นผู้รับเหมารายใหญ่ของจังหวัด โดยในวันเกิดเหตุทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีได้เปิดยื่นซองประมูลสองโครงการคือโครงการซ่อมแซมถนนลาดยางสายบ้านทรายทองบ้านทุ่งโพตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี และโครงการซ่อมถนนลาดยางสายทางบ้านตลิ่งชันบ้านสัมพันตาตำบลสัมพันตาอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี ทั้งสองโครงการมีงบประมาณการสร้างกว่าเจ็ดล้านบาททำให้นายพรศักดิ์จันทร์ศิวานนท์ผู้รับเหมายื่นซองประมูลที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยเขาได้ยื่นซองประมูลทั้งสองโครงการ การเสียชีวิตครั้งนี้ตำรวจได้สันนิษฐานไว้สามประเด็นคือเรื่องธุรกิจเรื่องส่วนตัวและเรื่องชู้สาวโดยตำรวจมุ่งประเด็นไปที่เรื่องธุรกิจเป็นหลัก โดยเฉพาะเรื่องการหัวประมูลงานที่ผู้ตายยื่นซองและมักได้งานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดและหน่วยงานอื่นอีกหลายโครงการมาโดยตลอด รองศาสตราจารย์สังสิทธิ์พิริยะลังสรรค์ประธานคณะอนุกรรมาธิการพบว่าการทุจริตในประเทศไทยเกิดขึ้นเพราะกฎหมายมีช่องโหว่
ตัวอย่างกรณีของการประมูลที่ดินแห่งหนึ่งแถวรัชดาเนี่ยนะครับซึ่งศาลเนี่ยได้พิจารณาว่าความผิดเนี่ยอยู่ที่คนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐแต่คนที่ไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไม่มีความผิดนะครับอันนี้ก็แสดงเห็นถึงความล้าหลังของกฎหมายของไทยซึ่งถ้าหากว่าเป็นกฎหมายในต่างประเทศเนี่ยก็จะต้องถือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเป็นตัวการนะครับ คนที่มาเป็นตัวแทนเนี่ยก็ต้องมีความผิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้หลักกฎหมายที่ว่าตัวการเท่านั้นที่ผิดแต่ตัวแทนเนี่ยไม่ผิดนะครับก็ทำให้ คนที่เป็นตัวแทนไม่ถูกลงโทษแล้วที่ดินที่ถูกขายไปเนี่ยก็ไม่ถูกยึดกลับมาเป็นของรัฐอันนี้คือคือ ความล้าหลังของกฎหมายนะครับอันที่สองเนี่ย เป็นเรื่องของกระบวนการทางการของของศาลนะครับที่ผมคิดว่าอาจจะล้าหลังกว่าความเป็นจริงเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยศาลก็จะพิจารณาตามกระบวนการความผิดแบบทั่วไปแต่นี่เป็นเรื่องของการทุจริต นะมันยิ่งใหญ่กว่ามันร้ายแรงกว่ามันซับซ้อนกว่า ความผิดทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปใช้กระบวนการแบบแบบความผิดทั่วไปเนี่ยก็จะก็จะเอาคนผิดมาลงโทษไม่ได้เราจะพบว่าในช่วงใกล้ๆเนี่ยจะมีคดี ที่ประชาชนเนี่ยจะค่อนข้างงงๆว่าทำไมถึงตัดสินออกมาอย่างนั้นทั้งที่ทุกคนเนี่ยคิดว่ามันน่าจะผิดนะครับอันนี้ผมคิดว่า ความความล้าหลังของกระบวนการพิจารณาความผิดก็มีส่วนที่ทำให้คนทำผิดเนี่ยรอดพ้นจากการถูกลงโทษได้
ประเทศไทยมีการทุจริตและคอร์รัปชันอยู่ในอันดับที่ แปดสิบ จากที่เคยอยู่อันดับ แปดสิบสี่ จากการสำรวจ หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศโดยธนาคารโลก เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศในเขตเอเชียแปซิฟิก จะเห็นได้ว่าอินโดนีเซียที่แม้อันดับจะต่ำกว่าไทย แต่ก็มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น
ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสถาบันป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเผยคดีคอร์รัปชันค้างพิจารณากว่า สามพัน คดีมีการทุจริตตั้งแต่ระดับชาติลงไปจนถึงระดับท้องถิ่นขณะที่ผลการวิจัยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยระบุว่านักธุรกิจยอมจ่ายสินบนนักการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐก่อให้เกิดความเสียหายมูลค่าปีละ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท ขณะที่การทุจริตการก่อสร้างสถานที่ราชการมากถึง ยี่สิบหก คดี สัปดาห์นี้ดิฉันและทีมงานเปิดปมขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์หน้าเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ